อันนี้เป็นชุดทำบุญนะคะ ไม่ได้ชุดทำงานนะคะ
แถมกะเล็กๆให้ด้วย <laughs> แอนชิลีก็แอนชิลีเถอะค่ะ ป้าสู้ไม่ถอยเหมือนกัน ลองไปเล่นกันดูนะ